อนาคตรถยนต์ไฟฟ้าจะราคาลงเหลือหลักแสน ด้วยเทคโนโลยีก้าวกระโดดของเทสลาเรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลนะฮะอดีตวิศวกรเคยทำงานที่ญี่ปุ่นและทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนนะก็ได้ไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์เทคโนโลยีและรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน ปัจจุบันนะทุกคนก็คงไม่อาจปฏิเสธเรื่องของเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาอย่างแรงนะฮะใครๆก็อยากจะทำรถยนต์ไฟฟ้าเราเห็นแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นใหม่ๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะฮะกระทั่งค่ายรถยนต์เจ้าเดิมก็มาทำรถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะฮะก็จะเห็นแล้วครับด้วยการตื่นตัวเรื่องของสิ่งแวดล้อมสภาพอากาศแปรปรวนนะทุกคนก็เริ่มให้ความสนใจโดยเฉพาะประเทศอย่างอย่างอเมริกาอังกฤษและทางยุโรปนะครับก็เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่พยายามให้คนรณรงค์เรื่องการใช้รถเนี่ยเป็นพลังงานทางเลือกมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจนนะฮะและมากที่สุดก็คือรถยนต์ไฟฟ้านี่เองนะครับแต่พูดก็พูดนะฮะเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ยังมีอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้คนไม่สามารถเปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าได้อย่างสิ้นเชิงนะเราต้องยอมรับว่าตอนนี้นะวันนี้เนี่ยราคารถยนต์ไฟฟ้ายังแพงถ้าเทียบกับรถน้ำมันอยู่นะฮะเพราะว่าหลักๆแล้วต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่แบตเตอรี่นะฮะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครอยากจะรู้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนมันแพงอะไรเท่าไหร่บ้างเนี่ยอันนี้ก็ไปดูคลิปย้อนหลังผมที่คลิปนี้ได้นะครับก็จะเห็นแล้วว่ารถยนต์ไฟฟ้ายังค่อนข้างแพงนะฮะอย่างของ Tesla เองนะฮะโมเดลที่ถูกที่สุดก็คือโมเดล สาม นะฮะราคาเริ่มต้นนะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะฮะหรือประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทซึ่งกลุ่มคนที่จะซื้อราคานี้ได้นะก็คือต้องเป็นคนกลุ่มระดับกลางค่อนข้างไปทางระดับบนเนาะก็ถือว่ายังเป็นของเล่นคนรวยนะราคาแพงนะก็ทำให้จับต้องยากนะครับนอกเหนือจากราคาที่มันแพงแล้วนะฮะก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนที่ใช้รถน้ำมันเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของข้อจำกัดในการเติมพลังงานหรือเติมประจุไฟฟ้าลงไปในรถนี่เองนะครับถ้าเทียบกับรถน้ำมันแล้วเนี่ยรถน้ำมันเนี่ยคันหนึ่งนะครับเติมลงไปเนี่ยเต็มถังนะใช้เวลาประมาณสิบนาทีวิ่งได้ประมาณ พัน กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยตอนนี้ถ้าเทียบแบบ supercharge เลยเนาะไกลสุดตอนนี้แบตเตอรี่ที่ทำได้ไกลสุดเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกว่ากว่ากิโลเมตรนะครับแต่วิ่งด้วย condition ไหนเงื่อนไขไหนอันนี้ไม่รู้ความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนาะได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งมันจะต่างกันอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะอันนี้ก็เป็นข้อที่ยอมรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ในบ้านเราด้วยระยะทางที่มันสั้นกว่านะฮะและรวมกระทั่งระยะเวลาที่เติมค่อนข้างนานนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ทำให้คนเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนรถยนต์น้ำมันมาเป็นไฟฟ้าได้ทันทีก็จะเกิดเป็นช่องว่างอยู่นะครับ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะฮะก็ได้มีอีเวนต์ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ฝั่งอเมริกานะก็คืองาน Battery Day นะฮะซึ่งเราบอกว่ามันเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับที่จัดโดยลูกพี่ใหญ่ของเราคือ Elon Musk นะครับ ซี อี โอ ของ Tesla นะฮะความตั้งใจของเขาก็คือต้องการจะอัปเดตนะฮะ progress ว่าทำอะไรพัฒนาเกี่ยวกับแบตเตอรี่ไปถึงไหนแล้วนะเพราะเขาก็เห็นแหละว่าหัวใจสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือแบตเตอรี่นะฮะซึ่งการที่จะทำให้คนนะฮะรถน้ำมันนะคนที่ใช้รถน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้ไอ้ช่องว่างเนี้ยจะลดได้นะก็คืออยู่ที่เทคโนโลยีแบตเตอรี่นี่เองนะฮะซึ่งก็ได้ออกมาอัปเดตกันนะฮะแต่อีกในหนึ่งนะฮะคนก็แอบกระซิบบอกว่าเป็นอีเวนต์นะฮะเพื่อจะให้นักลงทุนได้มั่นใจนะว่าเทสลาได้ทำงานวิจัยนะฮะเพื่อจะเห็นว่าถ้าเทสลาวิจัยแบตเตอรี่ออกมาได้โอกาสที่เทสลาจะเติบโตในอนาคตเนี่ยก็มีสูงขึ้นนะครับเอาเป็นว่าสรุปออกมานะฮะเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ออกมาได้ สาม ข้อ เรื่องแรกนะฮะที่ออกมาอัปเดตนะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะทาง Elon Musk ออกมาประกาศว่าวันนี้เทสลานะสามารถผลิตแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงของตัวเองได้แล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับต้องบอกว่าจริงๆแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์เทสลานะฮะก็คือหน้าตาเหมือนถ่านบ้านเราเนี่ยฮะเพียงแต่ว่าส่วนประกอบด้านในเนี่ยจะต่างกันแล้วก็ขนาดต่างกันด้วยนะครับด้วยของเดิมเนี่ยที่เขาใช้อยู่ก็คือ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ สองหนึ่ง ก็คือไอตัวเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวถ่านเนาะส่วน เจ็ดสิบ ก็คือความสูงนะเจ็ดเซนนะหรือเจ็ดสิบมิลนะครับซึ่งวันนี้เขาทำออกมานะให้มีขนาดใหญ่ขึ้นพอเวลาแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของความร้อนนะเวลาเราอัดประจุหรือปล่อยประจุเร็วๆเนี่ยมันจะเกิดความร้อนได้ซึ่งความร้อนเนี่ยเสี่ยงทำให้แบตเตอรี่ระเบิดได้นะแต่เขาบอกว่าวันนี้เขามีเทคโนโลยีใหม่ในการพัฒนาแบตเตอรี่เรื่องของเคมีเรื่องของตัวเก็บประจุอะไรทั้งหลายเนี่ยเอาเป็นว่าใหญ่ขึ้นเขาทำได้แล้วนะเขาก็ทำออกมาเป็นเจ้าตัว สี่หกแปดศูนย์ นะครับก็คือหน้ากว้างใหญ่ขึ้น สอง เท่าส่วนความสูงนะจาก เจ็ด เซนเป็น แปด เซนนะฮะข้อดีที่ได้มานะครับก็คือความเร็วในการอัดไฟเข้าตัวถ่านเนี่ยความเร็วมากขึ้นนะฮะประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแถมเพิ่มระยะในการวิ่งของรถเนี่ยได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญต้นทุนถูกลงกว่าตัวถ่านแบบเดิมอีกด้วยนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าก็เป็นก้าวหนึ่งนะที่เขาออกมาว่าจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าถูกลงได้นะฮะคนน่าจะได้รถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาถูกลงและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้เขามี plan เนี่ยที่จะผลิตเนี่ยภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะฮะไอ้เจ้าตัวถ่านตัวใหม่นี้นะครับแล้วเขาบอกว่าภายในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาจะผลิตให้มากขึ้น สิบ เท่าทำไมเขาต้องพยายามผลิตมากขึ้นนะฮะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นแหละว่าโรงงานเทสลาเนี่ยเขาก็ไปเปิดหลายๆที่เป็น Gigafactory เนาะการที่จะทำให้แบตเตอรี่ราคาถูกลงได้นะก็คือจะต้องผลิตจำนวนเยอะๆก็คือถัวเฉลี่ยต้นทุนต่อชิ้นให้ถูกลงด้วยกำลังการผลิตที่มากและเร็วขึ้นนะครับและนอกจากนี้นะฮะต้องบอกว่า ทาง Tesla เองเนี่ยเขาก็ได้สัมปทานเหมืองแร่ลิเธียมนะฮะกว่า หมื่น เอเคอร์เลยทีเดียวนะฮะซึ่งมันหมายความว่าเขาสามารถได้วัตถุดิบในการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะหรือแร่ลิเธียมเนี่ยได้ในราคาต้นน้ำเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าแบตเตอรี่น่าจะถูกลงในอนาคตแน่นอนนะฮะแต่ทีนี้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Tesla ไม่ได้ผลิตแบตตัวเองเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะ volume ในการผลิตนะปีที่แล้วเนี่ยของ Tesla เนี่ยขายไป สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คันนะเขาไม่สามารถผลิตได้ขนาดนั้นนะเขาก็จะต้องมีหุ้นส่วนหรือพันธมิตรที่เข้ามาจับมือนะซึ่งพันธมิตรของเขาเนี่ยก็แบ่งนะฮะถ้าเป็นฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะเป็น Panasonic นะฮะที่ทำแบตเตอรี่ร่วมกันนะครับซึ่ง Panasonic เองเนี่ยเขาก็จับมือนะมีการทำโรงงานร่วมกันอยู่ที่เนวาดานะครับแล้วก็ป้อนแบตเตอรี่ให้กับโรงงานเทสลาเนาะพอเขาได้ยินข่าวว่าเอ้ยเทสลาออกมาประกาศว่าจะมีแบตเตอรี่เทคโนโลยีของตัวเองเขาก็แอบตกใจเนาะแต่ก็คิดว่าความเป็นมิตรก็คงยังอยู่นะเพราะว่าเขามี contract หรือสัญญาเนี่ยประมาณสามปีร่วมกันในการทำแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าเทสลานะครับส่วนฝั่งเอเชียนะก็มีอยู่สองโรงงานก็คือมี แอล จี แล้วก็ แคท แอล ที่ทำแบตเตอรี่ป้อนให้กับโรงงานเทสลาฝั่งเอเชียนะครับอัปเดตเรื่องที่สองนะฮะก็พูดถึงข้อเสียของแบตเตอรี่ในเรื่องของขนาดการจัดเก็บนะฮะในเรื่องแรกที่ทาง Elon Musk พูดออกมาว่าเรื่องใช่แหละเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ที่มันจะดีขึ้นเก็บประจุได้มากขึ้นใช้เวลาในการชาร์จน้อยลงนะครับแต่ทว่าพื้นที่การจัดเก็บก็เป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะน้ำหนักก็เช่นกันนะครับเพราะว่าในรถยนต์นะพื้นที่ที่เสียลงไปส่วนใหญ่ของรถยนต์ไฟฟ้าก็คือพื้นที่ของการวางแบตเตอรี่นะจะเห็นว่าเพดานนะจากพื้นถึงเพดานเนี่ยโคตรเตี้ยนะเพราะด้านล่างเนี่ยเต็มไปด้วยแบตเตอรี่นะครับทั้งแผงเลยนะฉะนั้นถ้าสามารถลดพื้นที่ในการจะเก็บแบตเตอรี่ได้นะครับหรือแบตเตอรี่มันเล็กลงได้เนี่ยจะทำให้รถเนี่ยดูแล้วเบาขึ้นนะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะซึ่งทาง Elon Musk เขาก็ได้เสนอไอเดียออกมานะก็คือเอาแบตเตอรี่มาเป็นโครงสร้างแม่งเสียเลยนะฮะคือไอเดียเนี่ยผมว่าดีมากๆนะเขาบอกว่าก็นึกถึงภาพเนี่ยอย่างเครื่องบินอ่ะอย่างโบอิ้งอ่ะเวลาบินนะบินไกลๆอย่างอังกฤษไปออสเตรเลียเนี่ยระยะทางไกลๆอ่ะซึ่งพวกนี้ไม่ได้บินแบบไม่ได้จอดพักนะบินตรงอย่างเดียวนะเครื่องบินเนี่ยมันมันต้องใช้น้ำมันเยอะนะในการปั่นตัวใบพัดเนาะฉะนั้นถ้าเขาเอาพื้นที่ตรงกลางตัวลำมาเก็บน้ำมันเนี่ยมันก็เก็บไม่ได้นะรู้ไหมครับน้ำมันเขาไปเก็บไว้ไหนเขาไปเก็บไว้ที่ปีกนะฮะปีกอันใหญ่ๆของเขาเนี่ยก็ใส่เป็นถังน้ำมันทั้งหมดเลยซึ่งอันนี้แหละเขาก็บอกว่าเออเราน่าจะทำคอนเซปต์เดียวกันนะเอามาใช้ในโครงสร้างของรถนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยได้ยินนะว่าช่องว่างของรถมันจะมีไอ้ตรงฝั่งที่โชว์ด้านนอกนะแล้วก็ฝั่งที่เป็นเหล็กด้านในมันจะมีช่องว่างตรงกลางอยู่ก็สามารถเอาแบตเตอรี่เข้าไปแทรกได้นะถ้าแบตเตอรี่มันมีขนาดที่เล็กหรือมันยืดหยุ่นได้มากพอเนี่ยใส่ได้หมดนะมันเป็นการเสริมความแข็งแรงให้กับตัวรถเสียด้วยนะครับกระทั่งเรื่องของการลดต้นทุนเนาะเพราะว่าถ้าเอามารวมกับเป็นชิ้นส่วนได้นะอ่ะลองนึกดูนะฮะต้นทุนเรื่องแรกที่มันลดมาก็คือลดเรื่องของระยะเวลาการประกอบนะเพราะมันอยู่ในชิ้นส่วนรถเนาะแค่ประกอบตัวรถไม่ต้องมาประกอบแบตเตอรี่แยกแค่นี้เขาผลิตปีหนึ่งเป็นแสนคันน่ะเออแล้วถ้าเขาลดได้คันหนึ่งคันละหนึ่งนาทีหรือคันละสองนาทีเนี่ยโอ้โหมันเพิ่มกำลังการผลิตได้อีกมหาศาลนะต่อปีเลยนะซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้นะครับแล้วก็ลดต้นทุนอีกด้วย อัปเดตข้อที่ สาม ข้อสุดท้ายนะครับ ทาง Elon Musk ก็ออกมาพูดบอกว่าเขาจะผลิตรถที่มีราคาหลักแสนให้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้แหละฮะราคารถเนี่ยที่ถูกที่สุดของ Tesla ก็อย่างที่บอกนะฮะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณล้านสองแสนบาทนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ราคายังดูแพงอยู่นะ ในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำรถที่มีราคา สองหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทได้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็มีการร่างแบบออกมาแล้วนะ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวโมเดล C นะครับ จะเป็นรถที่มีลักษณะเป็นแฮชแบ็กนะฮะ เป็น เอส ยู วี crossover ขนาดเล็กนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยทำให้คนสามารถซื้อได้นะ เพราะผมเชื่อว่าวันนี้แบรนด์ Tesla เนี่ยเป็นแบรนด์อันดับต้นๆในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่คนนึกถึงนะ ถ้าราคามันจับต้องได้ใครๆก็อยากได้ Tesla นะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ Tesla โตแบบก้าวกระโดดได้อีกนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะเขาบอกว่าใช้เวลาอีกประมาณ สาม ปีนะข้างหน้าเนี่ยน่าจะได้เห็นนะครับ ก็สรุปนะสำหรับงาน Battery Day ของทาง Tesla นะครับที่ทาง Elon Musk ออกมานะ ก็เพื่อเป็นการอัปเดตนะให้คนตื่นตัวเห็นว่าเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้านะครับมันกำลังโตแบบก้าวกระโดดนะโดยเฉพาะเทคโนโลยีของแบตเตอรี่นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ประกาศออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าช่องว่างระหว่างรถยนต์น้ำมันกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเริ่มจะเข้าใกล้กันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งเรื่องของอันแรกก็คือเรื่องของราคาที่มันจะถูกพอๆกับรถน้ำมันอันนี้ผมว่าใน สาม ปีข้างหน้าน่าจะได้เห็นแน่นะครับแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพนะถ้าเทียบเคียงกับรถน้ำมันก็คือ หนึ่ง การชาร์จเนี่ยวิ่งได้พอๆกับรถน้ำมันก็คือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะฮะแล้วก็เรื่องของระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยถ้าน้ำมันเติม สิบ นาทีนะฮะผมก็มองว่าในอนาคตเนี่ยสิบ นาทีนะก็จะชาร์จได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย โลเนี่ยอันนี้น่าจะได้เห็นนะครับใครจะเชื่อว่าเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะแบตเตอรี่ หนึ่ง กิโลวัตต์อาวเนี่ยราคา หนึ่งหมื่น บาท วันนี้นะที่ผมไปคุยกับพี่ไพศาลถ้าใครดูในคลิปที่ผมไปโมรถกระบะเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งกิโลวัตต์อาวเหลือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย นะฮะแล้วเขาบอกว่าวันนี้เทสลาเนี่ยที่เขาจะตั้งเป้าไว้นะก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะหรือประมาณ สามพัน บาทนะถ้าเขาทำไปถึงตรงนี้ได้นะเขาคิดว่าต้นทุนเนี่ยน่าจะพอๆกับรถน้ำมันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวฝากมาติดตามอัปเดตถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะก็อย่าลืมมาเม้นมาพูดคุยกันหน่อยนะสำหรับลูกพี่ของเรานะที่ทำอะไรออกมาคนก็ให้ความสนใจมากๆนะครับก็ลองมาพูดคุยกันนะสำหรับอนาคตข้างหน้าของรถยนต์ไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในราคาพอๆกับรถน้ำมันนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้อัปเดตวีนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ